วัสดีค่ะ วันนี้จะรีวิวฉีด เข็มเราก็ <laughs> มาถึงเข็มห้าแล้วค่ะเงียว เข็มห้าของบีเป็น Moderna นะคะ เพราะว่าไฟเซอร์หาไม่ได้แล้วสองเข็มแรกนะคะเป็นซีโนแวคนะคะสองเข็มสามสี่เป็นไฟเซอร์นะคะ และเข็มห้าก็เป็น Moderna ค่ะบีฉีดวันนี้นะคะ วันที่ยี่สิบเจ็ดพฤษภานะคะ ฉีดตอนเก้าประมาณเก้าโมงครึ่งนะคะ ตอนนี้ก็ บ่ายสอง คิคิ อิงคนสวย กำลังจะไปดูคอนเสิร์ตพี่มาร์คต้วนค่ะ ฉีดวัคซีนไม่ได้มีผลอะไรแต่อัดยาไปแล้วเรียบร้อย กินบูฟเฟ่นไปนะคะ คือ ด้วยความที่ วัคซีนมันจะหมดอายุค่ะ <laughs> ก็เลยจำเป็นต้องฉีด คือก่อนหน้านี้ทำไมก็ไม่ฉีด เพราะว่ารอจนแบบ ให้มันเป็นระยะห่างของบิ๊จะเว้นจากเข็มสี่วิฉีดเข็มสี่ประมาณมกราค่ะ ต้นๆกลางๆมกราก็คิดว่าน่าจะถึงแก่เวลาแล้วที่จะ booster มันอีก เพราะว่าจะบินต่างประเทศด้วยอะค่ะ เขาไม่นับสองเข็มแรกเศร้ามาก เงี้ยเงี้ยเงี้ย โอเค เดี๋ยวจะรีวิว นะคะว่ามีอาการยังไงนะ ตอนนี้ก็มีปวดนิดหน่อย แต่ตอนฉีดอะค่ะ พอดีพี่พยาบาลสนิทกันแล้วก็เขาก็บอกว่า เหมือนอารมณ์ว่า เออ ให้ทิ้งแขนตรงๆ มันไม่ไม่เกร็งแขนมันจะไม่ปวดอะไรเงี้ย ก็มีตึงๆนิดหน่อยนะคะ แต่ไม่รู้ว่าก็ไม่ได้ปวดแล้วก็รอบนี้อยากจะบอกว่า ไม่ได้ปฏิบัติตัวตามคำแนะนำเหมือนสี่เข็มแรกเลยนะคะ ที่กินน้ำเยอะๆนอนเพียงพอไม่กินกาแฟ อันนี้คือทำตัวปกติ เพราะว่า งานยุ่งมาก <laughs> คือตอนเช้ามีภารกิจเยอะแยะมากมายที่ทำงานค่ะ นี่ยังกินน้ำไม่ถึงหนึ่งลิตรเลยวันนี้ ก็ไม่ได้มีอาการอะไรนะคะ เดี๋ยวมารีวิวต่อไป ตอนนี้นะคะก็สี่โมงแล้วผ่านมา เก้าโมงสิบโมงสิบเอ็ดเที่ยงบ่ายโมงบ่ายสองบ่ายสาม บ่ายสี่โมง ผ่านมา เจ็ดชั่วโมงแล้วค่ะ ก็เริ่มปวดแขนนิดหน่อยนะคะ นี่เรายังไม่ได้แบบ แกะเลยนะคะ เดี๋ยวจะรีวิวต่อ แอบมาดูคอนเสิร์ตด้วยแมว แต่อัดยาแล้วไม่ต้องห่วงนะคะ ค่ะก็ เราทานยาลดไข้นะคะ เอาจริงๆวันแรกนะคะ ก็คือทุกสี่หกชั่วโมงเลยแอบขออนุญาตโชว์ ความเป็น ไอ ก็อต เซเว่น Thailand ของเราเองนะคะ นี่วันนี้ก็เป็น Miss Mark ต้วนนะคะ สามวันนะคะ อันนี้ Day หนึ่งนะคะ สนุกมากๆเลยค่ะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ มีจบแล้วนะคะ ก็เรารอที่จะรับ เอ่อ รูปนะคะ จากมือพี่มาร์คนะคะ ตอนนี้ก็เวลาห้าทุ่มแล้วนะคะ ก็มีอาการ เหมือนเดิมนะคะ ก็คือปวดบริเวณที่ฉีดนะคะ ก็สู้ต่อไปนะคะ แต่ถ้ามีอาการอะไรนะคะ เดี๋ยวเราจะอัปเดตต่อไปเรื่อยๆนะคะ ก็ ชมให้จบคลิปแล้วกันนะคะ ถ้ามีข้อสงสัยก็คือท้ายคลิปเราก็จะพูดไว้ก็คือก็สามารถถามได้นะคะ ก็เวลาตีสองแล้วนะคะ คือเพิ่งแกะเพิ่งไปดูคอนเสิร์ตมาเพิ่งกลับมาก็จัดของพอดีพรุ่งนี้จะไปพัทยา เป็นการฉีดวัคซีนที่ พยายามใช้ชีวิตที่ปกติที่สุดนะคะ ก็ถามว่าอาการเมื่อกี้วันนี้ค่ะ กินยาสามเม็ดแล้วก็เหมือน จะเกือบแบบทุกชั่วโมงอะค่ะ เมื่อกี้ก็เพิ่งกลับมาประมาณเที่ยงคืนครึ่งก็ อัดยาไปอีกหนึ่งเม็ดนะคะ ยาแก้ปวด คือไม่อยากทรมานนะคะ ถามว่ามีอาการตรงไหนคือ จะบอกว่าตอนนี้คือยัง ปวดแขนมากๆเลยอะค่ะ อันนี้พูดจากใจจริง คือมันปวดตอนแรกอะค่ะ ตอนที่อยู่ในคอนนะคะ คือปวดจากเนี่ยบ่าร้าวขึ้นคอค่ะ แต่ตอนนี้มันเหมือนเริ่มลงมาข้างล่างแล้วอะแบบ ต้นแขน เมื่อกี้แกะพลาสเตอร์ปอกปวด แล้วก็จะใส่เสื้อแบบ เสื้อในอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือยกแขนไม่ขึ้นก็คือปวดนิดนึง อืม แต่คิดว่าคงไม่มีไข้ เพราะว่ามันไม่มีไข้เลย แต่มันก็คือปวดแขนนะคะ เดี๋ยวต้องรอดูพรุ่งนี้ <laughs> หวังว่าพรุ่งนี้ไปเที่ยวขอให้ ก็จะพยายามอัดยาสักสองวัน นะคะ มันปวดเมื่อยกล้ามเนื้อค่ะ เข็มที่นี้นะคะ ก็จะรีวิว เข็มห้าของเรา จะบอกว่าวันนี้ถึงพัทยาแล้ว ตอนนี้เวลาบ่ายสองโมงนะคะ จะบอกว่า <laughs> ถึงที่พักเพิ่งถึง คือ เมื่อเช้าอะค่ะ ตอนตีห้าจะบอกว่าไข้ขึ้นแบบตัวร้อนจี่เลยค่ะ แล้วปวดแขนมาก ก็เลยปิดแอร์ แล้วก็กินยาไป ตอนเจ็ดโมงเช้าค่ะ พอมาถึงพัทยาปั๊บสิบเอ็ดโมงเริ่มมีอาการ ตอนแรกคือไม่มี คือแบบปกติได้ แต่พอแบบณตอนเนี้ยค่ะ คือมีอาการคือตัวรุมๆ แล้วก็ ตาร้อนแล้วก็เท้าร้อนนะคะ ก็เลยอัดยาไปเมื่อกี้นี้ คิดว่าน่าจะต้องทานยาทุกๆ สี่ถึงหก ชั่วโมงอะค่ะ แล้วก็ยังปวดแขนอยู่นะคะ แขนหนักๆ คือแบบร้าวอย่างที่บอก เดี๋ยวจะ อันนี้คือ day สองนะคะ วันนี้วันที่สามแล้ว นี่กลับมาถึงห้องแล้วนะคะ ถึงตอนประมาณสี่โมงครึ่ง แอบอยากให้ดู พอดีแบบก็ปวดแขนวันศุกร์เสาร์วันนี้วันอาทิตย์ แล้วมันเพอะค่ะ ให้ดู มันพอดีหรือติดสติ๊กเกอร์นะไม่รู้มันเป็นผื่นแล้วมันก็คันนี่พยายามไม่เกา เห็นหรือเปล่า เนี่ยค่ะ ตรงที่ฉีด บวมๆ แล้วก็ปวด อันนี้เป็นภูมิแพ้นะคะ แต่กินยาอยู่ แต่วันนี้กินน้อยลงวันนี้ คือมันยังปวดบริเวณที่ฉีดอะค่ะ ก็แต่ไม่มีไข้นะคะ ก็พยายามกินยา คือแบบถ้าตัวรุมๆอะค่ะ แบบเท้าร้อนตาร้อนก็กินยาลดไข้เลยอะค่ะ เดี๋ยวบิ๊จะถ่ายให้ครบ เจ็ดวันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวตัดลงทีเดียว สู้ๆนะคะ วันนี้วันหยุดนะคะ ก็วันที่สามมิถุนา ก็
ก็จะชนศุกร์ชนศุกร์นะคะ เราฉีดเข็มห้า เก้าโมงครึ่งศุกร์ที่แล้วนะคะ ตอนนี้ก็ห้าโมงเย็นของวันศุกร์ที่สามมิถุนายนนะคะ ก็ณตอนนี้คืออาการก็ไม่มีแล้ว แต่ของเขาเป็นไมเกรนเกือบทุกวันเลย ไม่แน่ใจสภาพอากาศ เพราะว่ามันช่วงนี้ฝนตกเนอะก็เลยแบบ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะคะ แต่ก็ตอนนี้ก็ปกติดีแล้วค่ะ ตอนแรกก็คือมีอาการที่ให้ดูก็คือเป็นผื่นตรงผื่นแพ้ถึงไอที่เป็นรอยพลาสเตอร์ที่ปิดไว้อะค่ะ มันบวมและคัน แต่ตอนนี้หายแล้ว เพราะก็มีกินยาแก้แพ้ด้วยนะคะ วันนี้วันหยุดหน้าก็เลยโทรมนิดนึงนะ วันนี้ก็เหมือนวันที่เจ็ดใช่ไหมคะ ถ้านับเป็นเจ็ดชนเจ็ดก็คือศุกร์ชนศุกร์อะค่ะ อืม ก็อาการก็ปกติ เพราะมันเลย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้ว เพราะเราฉีดตอนประมาณ เก้าโมงครึ่งวันศุกร์ ตอนนี้ห้าโมงเย็นก็โอเคแหละ ถ้ามีอาการอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวจะมารีวิวเพิ่มนะคะ อืม สาเหตุที่ฉีดเข็มห้า เพราะว่าอันนี้เป็นความคิดส่วนตัว อันนี้คือคิดรอบคอบแล้วนะคะ ใจก็ไม่อยากฉีดแต่แบบถ้าเผื่อจะต้องบินไปต่างประเทศหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าสองเข็มแรกอะซีโนแวคเขาไม่นับ เราก็นับไฟเซอร์สองเข็ม แล้วหลังจากเข็มที่สองเนี่ย ไม่ต่ำกว่าหกเดือน ซึ่งเราฉีดประมาณมกราค่ะ เราก็เลยมันเฉียดฉิว เพื่อความปลอดภัย เพราะว่ากลัวว่าวัคซีนล็อตที่มันมาชุดแรกมันจะหมดอายุด้วยช่วงช่วงเดือนที่ผ่านมาค่ะ ก็เลยตัดสินใจฉีดเลยดีกว่า เดี๋ยวหาวัคซีนยากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต้องบินไปฉีดต่างประเทศก็เออฉีดไปเลยเข็มห้า เพราะว่ามันมีพี่ๆที่ทำงานฉีดไปก่อนหน้าแล้วก็ปกติแบบเดือนนึงแล้วนะคะ เออ Moderna โดยรวมเข็มนี้บิดว่าอาการก็พอดีกินยาเยอะไปด้วยค่ะ ตอนนี้คือตับพังหรือยังไม่รู้ <laughs> เพราะว่ามันมีไข้อะค่ะ ก็เลยกินยาเพื่อที่จะไม่ทรมานนะคะ มีไข้มีการปวด คือตาจะร้อนเท้าจะร้อนปุ๊บนี่คือเรารู้แล้วค่ะ ว่าประมาณผ่านไปหลังจากทานยาไปสี่ชั่วโมงห้าชั่วโมงอะอันนี้คือสังเกตเองนะคะ เพราะจะจะจะนับเวลาที่ทานยาแต่ละครั้งนะคะ ก็เลยเหมือนยามันหมดฤทธิ์ไข้ก็จะมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ตอนนี้โอเคแล้วนะคะ ถ้ามีอะไรก็คอมเมนต์ถามได้เหมือนเดิมนะคะ บ๊ายเข็มห้าแล้ว